มาทานเมี่ยงปลาทูด้วยกันค่ะทุกคน มาทอดปลาทูกัน ปลาทูตัวใหญ่ๆ หน้างอคอหักปลาทูแม่กลอง ยายจะพาทำเมี่ยงปลาทูกิน คั่วถั่วไง เมื่อเช้าคั่วถั่วก็เลยเป็นเหตุทำให้อยากกินเมี่ยงปลาทู ให้น้ำมันมันทั่วทั่วทั่วนี่ ยายชอบร่อนเนี่ย ร่อนกระทะอย่างเงี้ยแล้วปลาทูมันก็จะ ร้อนไปทั่ว ดูนะเพื่อนๆผลที่ยายเขย่าน้ำมันปลาทูก็จะร่อนไม่ติดกระทะ สวยงาม ปลาทูของยายก็เสร็จแล้วเอียงกระทะไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมัน มาเรามาทำน้ำจิ้ม เมี่ยงปลาทูกัน ถั่วเนี่ยชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย ตามอัธยาศัยเลยจ้า ค่อยๆก่อน เดี๋ยวมันจะกระเด็น มีใครชอบกินเหมือนยายมั่งยายชอบกินแต่กินเป็นมื้อเย็นนี่นะ มันเบาตัวมากเลย ยายก็จะโขลกประมาณนี้เนาะไม่ต้องละเอียดมาก ให้มันมีเวลาอันนี้ไม่ไหม้ไม่ไหม้ก็เก็บออกไป ไว้เวลากินอ่ะให้มันมีได้เคี้ยวกิ๊บกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
ว่าให้หนูเขียน
นี่นะ ยายก็แอบเอาไว้2 เม็ดเอาไว้กิน อร่อย
ข้อหนึ่งสีแดง
กรอบคั่วใหม่ๆหอมด้วยกรอบด้วย
เขียนแล้วเดี๋ยวหนูเขียนข้อสองก่อน
เอาออกมาก่อน
ข้อสอง
ตักมันออกมาก่อน
เอาข้อสอง
สีฟ้าสีขาว
ไว้
ไว้สีขาว เขียนภาษาไทยด้วย
เครื่องมันก็มี ถั่วลิสงป่น
จะได้ไม่หลง
น้ำตาลปี๊บ
สีแดงเขียนภาษาไทยด้วย สีขาวสีดำอะไรเนี่ยเขียนด้วย
พริก กระเทียม
แล้วก็เขียนสีแดง
มะนาว
เขียนสีแดงลงไปด้วย
ปรับเอาได้ตามใจชอบเลยนะ
ไว้สีขาว
นี่ของยายพริก13 เม็ด
อืม
แบ็คสีดำ
จะทำถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ มันปรับมากปรับน้อยได้
เดี๋ยวนะหนูขอเขียนเขาก่อน
สีขาวภาษาไทยเขียนด้วย
กระเทียมก็ 11 กีบ
จะได้รู้
ข้อสามแบ็คสีดำ
แล้วก็โขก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 
เออแบ็คสีดำ เดี๋ยวมาดูมันจะถูกว่า
เดี๋ยวนะหนูขอเขียนคำแปลก่อน
สีอะไรอีกวะ สีม่วง ยากนะ purple สีม่วง เขียนได้ป่ะกูไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องเปิด
ข้อเจ็ดใช่ไหมครับโ
เดี๋ยวต้องดูโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวจะผิดเลยมันยาก
มีพริกกับกระเทียมตามรวมกันเสร็จ
แล้วมีอะไรวะ
ยายก็จะปรุง
มีสีอะไรอีกวะนึกเนี่ย เขียวเออ
เอ้ยสีเขียวเออ
สีเขียวสีเขียว green green
โอเคหนูขอเขียน
น้ำตาลลงไป
คำแปลสีม่วงก่อน
เออเขียนให้เสร็จก่อน
น้ำตาลลงไป
หนูเอา10 ข้อพอ สีม่วงข้อต่อไปข้อแปดสีเขียวใช่ไหม
แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไป
เขียว
มะนาวสดๆเนี่ยหอมดิ โอ้น้ำเยอะจริงๆเลยมะนาว
เอ๊ะสีอะไรอีกวะ นึกไม่ออก
สีทองอืม
แล้วก็น้ำปลา
หนูอาจจะได้คะแนนน้อยหน่อยเพราะหนูยังไม่ได้เลย
ส้มมันก็ยากเหมือนกันนะ โอเรน
แล้วก็ชูรส
อ่ะเสร็จแล้วสีส้มข้อ10ข้อต่อไป อะไรเอ่ยติ๊กตอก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 สีทองไหมสีทองก็ถือเป็นสี
ไม่ต้องไม่เอา สีชมพู สีม่วงไปแล้วใช่ไหม
อืม
มันนึกไม่ออกเลย
ก็จะประมาณนี้นะ โอ้
หนูรู้สีทอง
ยายใส่
พอแล้วป่ะ
หนูรู้สีทองเอาไหมโก
พริกเยอะไปหน่อยเผ็ด
สีทองมันไม่ได้อยู่ในนี่ในสี
แล้วก็เอาถั่วที่ตำไว้ใส่ลงไปเลย
หนูรู้เก้าข้อนะอันนี้คือเก้าข้อ
มันไม่ได้อยู่ในแม่สีจริงๆมัน
เอ้ย คำว่าสีไงข้อ10คำว่าสี
color
พอใส่ถั่วแล้วมันจะข้นนะ ถ้าทุกคนต้องการใส่นะ ให้มันใสกว่านี้นะ เติมน้ำสุกได้เลย ปรุงรสชาติให้ พอดีกับที่เรากินอะปรุงน้ำต้มสุกลงไปเลย แต่ยายไม่ปรุงนะ ยายชอบแบบนี้ ตักแล้วมันได้ถั่วเนื้อเนื้อ กินเนี่ยถั่วเนื้อเนื้อ ถ้าเราเอาน้ำไปใส่ตักมาก็เจอแต่น้ำ
เอา
ยายทำไม่เยอะ เพราะว่าอยู่กันแค่3คนแล้วหลานก็ไม่กินเผ็ด
อันเนี้ยถูก
กินแต่ปู่กับย่า
ผิดนะเนี่ย
หมายถึงตากับยายเนี่ย เพราะเราอยู่กันแค่3คน ลูกชายเขาก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งนานๆ อาทิตย์2อาทิตย์ก็จะมาสักที
เออ
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอน
กดอย่างเปิด
ของน้ำจิ้ม
เออ
รสชาติถูกใจตัวเองมาก แต่เผ็ดไปนิดนึง
ถูกสีชมพู
นี่นะเห็นไม่มีน้ำนี้นะ เดี๋ยวเวลายายกินปุ๊บ ยายก็ตักแต่เนื้อ ตักแต่เนื้อ และสุดท้ายในถ้วยก็จะเหลือ
ไม่ใช่
น้ำ
R E N
วันนี้ยายทำเมี่ยงปลาทูให้กินนะทุกคน น้ำจิ้มเมื่อกี้ยายทำให้ดูแล้ว แล้วก็มีปลาทู แล้วก็มีขนมจีน ผักกาดขาว ผักกาดหอม ผักชีใบเลื่อย แล้วก็สาระแหน่ ถ้าใครอยากกินผักอื่นๆที่ตัวเองชอบก็จัดได้เลยนะคะ แต่สำหรับยายแค่นี้ค่ะ อาหารมื้อเย็นของยาย มาทานด้วยกันค่ะ